แรง เบา แม่นยำ ตำนาน Gixxer รุ่นแรก Suzuki GSX-R หนึ่งพัน K1 เปิดตัวในปี สองพันหนึ่ง และกลายเป็นหนึ่งในซุปเปอร์ไบค์ที่เขย่าวงการทันทีที่วางขาย รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อยอดความสำเร็จของ GSX-R เจ็ดห้าศูนย์ ที่ครองชื่อเสียงในสนามแข่งและบนท้องถนน แต่สิ่งที่ K1 ทำได้เหนือกว่าก็คือการผสมผสานความแรงของลิตรไบค์เข้ากับความเบาของรถซุปเปอร์สปอร์ตได้อย่างลงตัว หัวใจของ GSX-R หนึ่งพัน คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุดราว หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าในสเปคโรงงาน ตัวเลขอาจจะดูไม่สูงนักเมื่อเทียบกับรถในปัจจุบัน แต่ในตอนนั้นคือพลังที่ทำให้ใครหลายคนขนลุก เพราะ GSX-R หนึ่งพัน ทำความเร็วกว่าทุกรุ่นที่มีอยู่ในตลาด และยังเบากว่าคู่แข่งอย่าง Yamaha อาร์ วัน หรือว่า Honda ซี บี อาร์ เก้าห้าสี่ ดับเบิล อาร์ ด้วยน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม สิ่งที่ทำให้ K1 โดดเด่นไม่ใช่แค่เรื่องแรงม้าอย่างเดียว แต่มันเป็นความรู้สึก balance ที่ Suzuki ใส่มาอย่างลงตัว ทั้งเฟรมอลูมิเนียม twin spar ที่แข็งแรง ระบบกันสะเทือนที่ตอบสนองได้ดี และดิสเบรกคู่ด้านหน้าที่มั่นใจ การขี่จึงไม่ใช่แค่การพุ่งอย่างเดียว แต่ยังคงเลี้ยวได้คมและควบคุมง่ายกว่าที่คิด ดีไซน์ภายนอกของ GSR หนึ่งพัน ก็คือเอกลักษณ์ในยุคนั้นเลยนะครับ ไฟหน้าคู่ทรงรีแบบ Eye of the Gixxer ที่แฟนๆจดจำได้ ระบบท่อไอเสียไทเทเนียมที่ช่วยลดน้ำหนัก และแฟริงที่ออกแบบให้โฉบเฉี่ยว แต่อยู่บนพื้นฐานของแอโรไดนามิกอย่างจริงจัง ทุกอย่างทำให้ K1 ดูเหมือนรถที่เกิดมาเพื่อสนามแข่ง แต่ก็ยังใช้งานบนถนนได้แบบสบายๆ หลายคนนะครับยกให้ GSX-R หนึ่งพัน K1 เป็นตัวเปลี่ยนเกมของตลาดลิตรไบค์เพราะมันแสดงให้เห็นว่า Suzuki สามารถสร้างรถที่ทั้งแรงกว่า เบากว่า และขี่ง่ายกว่าในเวลาเดียวกัน และยังคงเป็นบรรพบุรุษของ GSX-R หนึ่งพัน รุ่นต่อๆมาที่ครองความนิยมยาวนานมาถึงในปัจจุบัน